ทิฏฐชุกรรม แปลว่า การทำความคิดเห็นให้ตรงตามหลักธรรมะ ในศาสนาที่เรานับถือ ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตร iWish Station สำหรับ อี พี ที่ สิบหก นี้ เราจะมา กล่าวถึงอมตะวาจาของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง ข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ในการทำทานนั้น ผู้ทำต้องไม่หวังผลอันใดจากการให้ ทำเพียงเพื่อเป็นการสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ และเพื่อขจัดความเห็นแก่ตัวให้หมดไปเท่านั้น จึงควรถือเป็นคติว่า ทำลายความเห็นแก่ตัวเสียก่อน จึงทำทาน ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คำว่าบุญในทางพระพุทธศาสนาเรานี้ เราหมายถึงเหตุก็ได้ หมายถึงผลก็ได้ ที่เรียกว่าหมายถึงเหตุนั้น หมายความว่า เรามีความคิดที่เป็นตัวเหตุเกิดขึ้นในใจ เช่น ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ความคิดที่ไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจ เราก็เรียกความคิดนั้นว่าเป็นบุญแล้ว แต่ว่าเป็นบุญเป็นต้นเหตุ ผลที่เกิดขึ้นต่อไปเป็นผลของสิ่งนั้น คนเรา เมื่อไม่โลภ ก็เป็นเหตุให้ใจ บริจาคทาน เมื่อไม่โกรธ ก็เป็นเหตุให้เกิดความเมตตา เมื่อไม่หลงไม่มัวเมา ก็ย่อมจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลักการในพุทธศาสนาเกี่ยวกับบาปบุญนั้น มันเป็นอย่างไร คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว เพราะมีอะไรมากระทบกระทั่งนั่นเอง ไม่ใช่มีอยู่เดิมตลอดเวลา ใจเรานี้ไม่ได้เป็นบาปอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้เป็นบุญอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติของมัน การเป็นอยู่ตามธรรมชาติของมันนั้น คือเป็นอยู่อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีอะไร มันเฉยๆ ปกติมันไม่มีอะไร อะไรจะเรียกว่าดีก็ไม่ได้ จะเรียกว่าชั่วก็ไม่ได้ จะเรียกว่าสุขก็ไม่ได้ จะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้ มันเป็นกลางๆอยู่อย่างนั้นเอง ถ้าไม่มีอะไรมาคุยมาเขี่ย มันก็อยู่ในสภาพกลางๆ ไม่เรียกว่าเป็นบุญเป็นบาป ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บุญชั้นยอดชั้นสุดท้าย ท่านสอนว่าให้ทำความคิดความเห็นให้ตรง ตามภาษาพระท่านเรียกว่า ทิฏฐชุกรรม แปลว่าการทำความคิดเห็นให้ตรงตามหลักธรรมะในศาสนาที่เรานับถือ เช่น เราเป็นพุทธบริษัท เราต้องนับถือความเห็นตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่างใด คำสอนง่ายๆเกี่ยวกับความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ท่านสอนว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความสุข ความทุกข์ ความเสื่อม ความเจริญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น เป็นผลเกิดจากการกระทำของเราเอง ไม่ได้เนื่องมาจากสิ่งอื่น นี้เขาเรียกว่ามีความเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรมในทางพระพุทธศาสนา ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบ การทำทานนี้ ถ้าทำไม่ถูกเป้าหมาย กลายเป็นเรื่องเสียไป ถ้าทำถูกเป้าหมายก็จะกลายเป็นเกิดประโยชน์คุ้มค่า ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดหมายสำคัญในการให้ทานนั้น เพื่อสงเคราะห์คนอื่นนี้เป็นเรื่องใหญ่ และประการหนึ่งก็เพื่อขจัดกิเลสที่มีอยู่ในใจของเราให้หมดไป กิเลสที่ขจัดด้วยทานนั้น ก็คือความเห็นแก่ตัว ความโลภ ความตระหนี่ อันนี้เป็นเรื่องขจัดได้ด้วยการบริจาคทาน ถ้าไม่มีการบริจาคทานแล้ว ความโลภก็ไม่ลด ความตระหนี่ก็ไม่ลด ความเห็นแก่ตัวก็ไม่ลดน้อยถอยลงไป แต่ทุกครั้งที่บริจาคทาน ถ้าเราไม่รู้จุดหมายว่าจะลดอะไร สิ่งที่จะให้ลดมันไม่ลดลงไป ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง การทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนที่มีบุญคุณแก่เรานั้น เป็นกิจกรรมอันหนึ่ง ในการปฏิบัติธรรมะในทางพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ชาวพุทธเราจึงถือเป็นธรรมเนียม เช่น วันตายของพ่อแม่ เราก็มักจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญไปให้ วันตายของครูบาอาจารย์ เรามาน้อมระลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้น แล้วก็กระทำคุณงามความดีเพื่ออุทิศไปให้ อันนี้เป็นเรื่องดี เป็นการสร้างรากฐานด้านจิตใจ ในเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญูกตเวทีให้มากขึ้น ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นคุณธรรมชั้นพื้นฐาน ถ้าเกิดขึ้นอยู่ในใจของผู้ใดแล้ว ทำให้คุณธรรมส่วนอื่นเจริญงอกงามต่อไป ถ้าไม่มีชั้นพื้นฐาน คือความกตัญญูกตเวที ส่วนอื่นๆ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วชีวิตของคนนั้นจะตกต่ำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ตกต่ำเฉพาะส่วนตนเท่านั้น แต่จะทำให้สังคมตกต่ำไปด้วย และอมตะวาจาข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราต้องเลือกของที่จะให้ เลือกคนที่จะรับให้เหมาะสมกับของ แล้วก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้น สำหรับวันนี้ iWish Station ด้วยความรักความเมตตาและความปรารถนาดีที่มีต่อกัน หวังว่าคุณผู้ฟังคงได้รับความสุข สุขกายสุขใจ จากการที่ได้รับฟังอมตะวาจา จากหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ธรรมะเพื่อความสงบอย่างยิ่ง แล้วพบกัน ในข้อ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไปจนครบข้อที่ สองร้อยสามสิบสี่ ใน อี พี ต่อๆไป สำหรับวันนี้ iWish Station ขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ ตา หู จมูก การกิน กายสัมผัส เราจะรับมือกับอารมณ์เหล่านั้นอย่างไร กระทบอาร